ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะเรามาลำขอพรให้ FC นะคะมามามาค่ะมาแม่ผู้ช่วย
จ้ะจ้ะมามาค่อยถือให้
ถือให้เนี่ย
โอ้นะคะ
รถก็คือบีบแต่กระดอกกระเดี่ย
นี่นะคะ รำขอพรให้ FC นะคะ ตอนนี้ก็หนุ่มบ่าวกับสาวปานมาแล้วนะคะ FC ตอนนี้นี่นะคะ หนุ่มบ่าวนะคะ อันนี้ก็สาวปานนะคะ โอ้ย
กับสาวปาน
แพ็คคู่นะรับรองมื้อแลงเนี่ยแม่ใหญ่นะคะ งานเข้า เพราะว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่จะหึง พ่อใหญ่จะหึงนะมื้อแลงนะเพราะว่าลำกับใครไม่ลำมาลำกับผู้บ่าว
ลำสวยนะ
จ้ะนะคะ
ลำเข้าจังหวะนะ
จริง
ลำกับผู้บ่าวเนาะ
ลำกับผู้บ่าว
แป๊บนึงนะคะ
ไปสาวปาน หนุ่มบ่าวพร้อมแล้ว
ขอโทษนะ
นะเอาเลย ตอนนี้
ก่อนนะคะ
หนุ่มบ่าวพร้อมแล้วเหลือแต่สาวปาน
เปียกบอก ถูกมันเปียกแล้วมันจะจุดเนี่ยเท่าไหร่
มันก็สิจุดยากอยู่ดอกเพราะว่ามันซุ้ม
มีได้อันเติมแก๊สตัวแรกนะ
มันซุ้มคือเบอร์ FC เอ้ยมันชื้นนะคะ มันชื้นมันก็จะจุดยากหน่อย
เขาเอิ้นว่ามันซุ่มเด้
แมนแต่บ้านค่อยในผู้ไทยแต่ว่ามันซุ้ม
มาคิดชื่อแม่แม่
มันไหม้มือแม่นี่
เอ้ยเอ้า ยังคือเป็นอันนั้น
นางท่าก็ปวดขา เบี้ยงแพ้ขึ้นผู้ใหญ่นะแม่เฮ้ย
เขานั้นละผู้ชาย
ผู้ชายคัดเอววันนั้นละเฮ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะ ปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
โอ้
ข้าพเจ้านางพลศรีเงินน้ำได้มาเป็นตัวแทน
ชื่อของหนูเด้อหนุ่มบ่าวสาวปานน่ะเด้อ ชื่อคลิปหนูเด้อ
เอาโลด
หนูจองไว้แล้วนะ
ก็จะมารำขอพรให้กับ
ยังมาชลิดเฉลียวไหมเฮ้ย
นี่ก็จะรำด้วยนะคะอ้าว
ห่วยคือหลายตัวแทบบัดนี้โอ้ย
สามหนุ่มเลยนะ
สามหนุ่ม
สามหนุ่มมา
มาสามมุมมาแย่งซีนแล้วบัดนี้ สามหนุ่มสามมุม
ให้เอ่ยชื่อนะครับพี่น้องท่านเนาะ
อ่ะเปิดเพลงไหมต้อย เปิดเพลงเปิดเพลง
เปิด นั่นแหละ
เอ้า
USB mode.
เอาแม่ สต็อปไปอยู่เด้อ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหนุ่มบ่าวสาวปานนะคะ วันนี้นะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคนะครับก็
ที่แม่ใหญ่คู่กับพ่อมาต่อยเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ
stop ไปก่อนไหมเธอ ฉันยังไม่ได้ stop นะ
ว้าย นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ